ห้าสามล่างเดิมทรงชิงพบห้าสาม ล่างเดิมทรงชิงตรอ ใครใครจะแรงกว่ากัน ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับดูช่อง YouTube ติ๊ก เต๋อนะครับวันนี้ก็จะมา ให้ชมแบบ ทรงเชงตรอพบ อะไรนะเสียกู พบทรงเชงใช่ไหม
อืม
แบบว่าไล่เบาเต็มระบบ
อ่าฮะยันหน้าปักหา
ยี <laughs> ดูครับทุกคน
รถเสี่ยวรถเสี่ยว
โคตรสุดดีดูดิคันนี้เชงตรอนะทุกคนดู ยีไม่ได้ถอดไม่ได้ไล่เบาอะไรเลยใช่ไหม
มามาแค่ถอดอังเดี๋ยวจะ
ไล่เบาแค่พักเท้านะคันนี้
แค่นี้แค่นี้ ถอดอังแล้วก็เข้าตังคู่
ขโมงด้วยไม่ไม่ได้ย่นด้วย
ไม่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 อาร์มเดิมครับ
ยีอาร์มเดิมด้วยนะครับทุกคน อย่างสุด ยีได้นะทุกคนดูดูคันนี้ เต็มระบบนะทรงเชง ท้ายใครจะแรงกว่ากันเนาะอันนี้
ลำหน้าย่อหลังโอ้ลำหน้าย่อหลังนะ
ตามหน้าดุมย่อด้วยทุกคน สุดเกินโคตรสวยดิดูดิ ท่อชิงด้วยเต็มระบบ ท่อรันใช้ในสนามแข่งเท่านั้นของของไผ่ จัดใหม่ด้วยใช่ไหมเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับท่อรัน ยีโคตรได้เลย มาขอฟังเสียงทีละคันหน่อยดิก่อนจะวิ่งใส่กัน โอเคครับมาฟังเสียงเลยครับ ห้าสามใช่ไหม เอ๊ะได้ปะ เครื่องต้องร้อนก่อนถึงจะเดินนะทุกคน เงียบนะทุกคน เอ๊ะแน่นเกินเบิ้ลขอเบิ้ลนิดนึง เย้ได้ได้อ่ะทำเครื่องเลย มาชูชิงตรอ จะน้อยจะน้อยเทโก้
หมดนะ
ได้นะทุกคน เย้เฮ้ยเดินหอมด้วย เนี่ยทุกคน ใช่ป่ะโอ้ยสุดเกินต้องเลน ได้นะทุกคนถ้าใครชอบคันไหนก็คอมเมนต์มาบอกด้วยตรงไหนสไตล์ไหนเนาะ
เดินวะเดินวะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเบิ้ลนิดนึงเดี๋ยวโก้ เฮ้ย เลย เฮ้ย เฮ้ยนี่
โคตรมาวะ
ฮะ
รถที่โคตรมาวะ
ตีโค้ดไหมนี่เดี๋ยวโก้
โอ้กูที่มาสนามวันนี้ล่ะ
เออได้อยู่ได้อยู่วะเอาไปตีโค้ดนะทุกคนเดี๋ยวเอามา เอาวัน ตีโค้ดไหมนี่
เสียวอยู่
<laughs> เอาคันนี้เบิ้ลนิดนึง
โอ้เดี๋ยวเช็คเลยแล้วเลยรถที่โคตรเนี่ย
เมื่อกี้ลืมนะครับทุกคนมาฟังเสียงกัน เสียงแบบนี้ท้ายแบบไหนเอาเลย เย้ย อู้แสบหูมากอู้แน่นแห้ง โย่ไหวปะไหวจริงได้อยู่นะทุกคนมาเดี๋ยวจะลองออกให้ดูนะครับทีละคัน let's go โอเคครับทุกคนมาลองทีละคันติดเครื่องเลย ออกให้ดูนะครับ เฮ้ย เอ๊ะได้ปะมา เอ้ย เอ้ยได้ สุดว่ะสุดว่ะ โอเคครับมาดูคันนี้เดี๋ยวนิดนึง โอ้ทรงโคตรได้นะทุกคน ชอบมากทรงนี้นี่ ทำทรงแว้นไหมนี่
ไม่รู้กับเจ้าของรถครับลองขับพี่เทครับ
<laughs> เย้ก็ขับนะทุกคน
รถเยอะแค่นอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเลย มาทุกคนเดี๋ยวจะออกให้ดูนะครับ ขออภัยในเสียงลมด้วยนะ ครับทุกคนคันนึงครับทรงเชง เต็มระบบ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เย็ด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  เอ้ย เอ้ยสุดเกิน เอ้ยแรงพูดมาออกให้ดูก่อน เต็มเต็มเลยน้อง ตัวขับนะ เอ้ย เอ้ยได้ป่ะ เอาไปตึงนะได้ไหม
มันแรงนี่
แลนแลนได้
เร็วอิง
ได้ เอาจริง
มันความรู้สึกคอยพี่ต้องสถาน
เออได้อยู่น้องเอ้ยทรงเชงนี่ตรอนี่วิ่งได้เจ้าผม เอาเลยไหมหรือยังไงเริ่มพันเมตร
เอาเลยเลยเลย ลองพันเมตรเบิ่ง เอารถมันแล่นได้แสดงว่ารถมันติดโคตร
ใช่ไม่ติดโค้ดเนาะวิ่งได้
แมน
มานะครับ มาครับลองวิ่งใส่กันเลย
อ๋อแต่ไหน
ทุกคนเริ่มนะครับ ห้าสามล่างเดิมทรงชิงพบห้าสาม ล่างเดิมทรงชิงตรอ ใครใครจะแรงกว่ากัน เอาเอาคน สูงก็เต็ม ไปดูนะครับมาครับทุกคนทีมครับ ใครใครจะแรงกว่ากันมาแล้วพันเมตร ยีเสียงเต็มจัด เอาแล้วเอาแล้วทุกคนทรงเชงตอรอ กับทรงเชงเต็มระบบ มาแล้วทุกคนใครใครจะแรงกว่ากันไปรุ่นพันเมตร ยีโคตรเต็มเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ไหนไหมนี่ พันเมตรมาไงพันเมตรพันเมตรโอ้เดี๋ยว วิ่งไม่ได้ เอาไปนะทุกคน ไปดูกันเป็นยังไงเราดูกันที่สองนะทุกคน let's go เอ้ยเอ๊ะเจ๊จังเหรอเอ้ย
รถแดกครับ
เป็นไงโอ้วิ่งไม่ได้เหรอ
เออ
รถเป็นยังไงติดโคตรบนนี่หรือยังไง
ปติดแต่
โซ่
อะไรวะ
หรือว่าเครื่องร้อนเกินไปหรือโซ่
รู้สึกว่า
โซ่ตาย
มันแต่งกันนะที่มี รุ่นกับการติดโคตร
ออกออกว่าไหนมันดึงมันบ่
แม่นดึงยังรู้สึกบอกว่ามันดึง
โซ่นะทุกคน นิดนึงแล้วเดี๋ยวต้องไปแก้เนาะใส่ท่อเชงด้วย เปลี่ยนโซ่ใหม่ เป็นกำลังใจ
สเตอร์สเตอร์
ให้สเตอร์ใหม่ด้วย
สเตอร์ใหม่
<laughs> ได้ไหมเมื่อกี้ยกไหม ยก <laughs> ตึงเสียงแบบเต็มเอา โคตรได้ทุกคน ยังไงเอาเอาอีกบอลเรื่องไหนรันหนึ่ง
ห่วงนะสเตอร์ไม่มีสิทธิ์ยกเพราะว่า รถมันขึ้นมาใหม่แล้วมันสเตย์ไล่สเตอร์เลย
เออ โอเคโอเคเดี๋ยวลองอีกรันหนึ่งเนาะโอเคครับทุกคน โอเคครับมาแล้วครับทุกคนรันที่สอง จริงๆจะรอจะแก้มือได้ไหม เฮ้ยสูสีว่ะตีคู่ เฮ้ยสูสีสูสี คนมาแล้ว ใคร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 สนได้ไหมรอรอสนได้ไหม หาสามตรงชิงนำ นิดเดียวนิดเดียว เออ ได้ทุกคน ต้องไปแก้สู้นะครับช่วยมีปัญหาแต่ว่าเพื่อความบันเทิงนะทุกคนควรลอกเลียนแบบนะครับยีโคตรได้เลยเสียงพ่อเต็มถือว่าแรงอยู่ อย่างได้ทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ subscribe ให้ผมด้วย เจอกันคลิปต่อไปคอมเมนต์มาบอกได้นะครับ ถ้าให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรแนวไหนนะครับ เจอกันครับคลิปต่อไป คือเก่าอ่ะละอ้าย